สปอร์ตวีคเอนวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับนักตบสาวมหัศจรรย์วัย 18 ปีจากจังหวัดอำนาจเจริญนะคะ นั่นก็คือวริศรา สีทาเลิศค่ะ
ใบเฟิร์นวริศราศรีทาเลิศหัวเสาดาวรุ่งทีมชาติไทยวัย 18 ปี สาวน้อยจากจังหวัดอำนาจเจริญ เจ้าของส่วนสูง 173 เซนติเมตร เริ่มต้นการศึกษาที่โรงเรียนคำปอแก้วคำไหลในบ้านเกิด ก่อนที่เจ้าตัวจะย้ายมาฝึกเพลงลูกยางกับโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา 6 กับครูเอ็มว่าที่ร้อยตรีธนกิจอินเลี้ยง และทำให้ตอนนี้กลายเป็นนักวอลเลย์บอลในสังกัดสโมสรนครนนท์ดาวรุ่งคนล่าสุดแห่งวงการลูกยางไทย น้องเฟิร์นวริศราถือเป็นตัวบุกหัวเสาที่ฉายฟอร์มโดดเด่น จนได้โอกาสเดินตามฝันของเจ้าตัวในการไปเล่นลีกอาชีพในต่างประเทศ แม้ว่าในครั้งแรกจะเป็นเพียงแค่ลีกเพื่อนบ้านย่านอาเซียนอย่างเวียดนาม แต่ก็ทำให้น้องเฟิร์นได้เรียนรู้สร้างประสบการณ์ในสนามจริง เพื่อนำมาปรับปรุงแก้ไขให้ตัวเองมีพัฒนาการที่ดีขึ้น น้องเฟิร์นวริศราถือเป็นหนึ่งในสมาชิกทีมลูกยางไทยในชุดล่าเหรียญทองกีฬาซีเกมครั้งที่ 23 ที่ประเทศกัมพูชา และก็เป็นครั้งแรกที่วริศรามีชื่อในการติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ บุคลิกสำคัญของวริศราศรีทาเลิศยืนในตำแหน่งหัวเสา รับส่งลูกรวดเร็วและมี skill การเสิร์ฟที่หนักหน่วงแม่นยำทำเอาฝ่ายตรงข้ามรับแทบไม่ทัน โดยเฉพาะในศึกซีเกม 2023 ที่ผ่านมา น้องเฟิร์นเสิร์ฟไม่ยั้ง 14 ลูกติดต่อกัน สร้างความฮือฮาให้กับแฟนลูกยางไทยเป็นอย่างมาก นอกจากนี้วริศรายังเคยติด 1 ใน 3 top scorer ไทยลีกเป็นรองเพียงแค่ ออมสิน ศศิภาพรจันทวิสูตรและพี่ออน ออนุมาสิทธิลักษณ์ อดีตนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชุด7เซียน แน่นอนว่าด้วยฟอร์มการเล่นของวริศราไปเตะตาทีมเวียดนาม จนได้เข้าสู่สโมสรซิเล็กซิมโก้ไทบิน จนไประเบิดฟอร์ม เล่นในลีกอาชีพเวียดนามมัดใจ FC เวียดนามมาแล้ว ถือเป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งน้องใหม่ที่หลายคนกำลังจับตามอง เรียกกันได้เลยว่าเฟิร์นวริศราศรีทาเลิศเป็นน้องใหม่ลูกยางไทยที่กำลังเก็บเกี่ยวประสบการณ์ เพื่อเตรียมความพร้อมในอีกหลายสนาม และที่สำคัญในศึกวอลเลย์บอลซีวีลีกปีนี้ที่ประเทศเวียดนามและประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพ เราจะได้เห็นทักษะการเล่นของน้องเฟิร์นวริศราศรีทาเลิศมากขึ้นเรื่อยๆ แฟนลูกยางชาวไทย ร่วมส่งกำลังใจและเชียร์วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยไปด้วยกัน ทีมข่าวกีฬา NBT2HD รายงาน
ก็เป็นดาวรุ่งของนักวอลเลย์บอลที่กำลังมาแรงในตอนนี้นะคะ